อ้าวคราวนี้มาที่กองทัพภาคที่สองนะคะมีการเปิดประเด็นว่าทำไมสื่อไทยเนี่ยถึงมองข้ามนะคะแจ้งเหตุผลที่โลกไม่กล้ากดดันไทยในศึกครั้งนี้แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้หยุดยิงตามมารยาทแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยคือปฏิบัติการถอนรากถอนโคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติที่ใช้คาสิโนเป็นฐานทัพค่ะ โดยเพจกองทัพภาคที่สองโพสต์ข้อความในหัวข้อเมื่อโลกเห็นสิ่งที่สื่อไทยมองข้ามโดยระบุว่า Smart Soldier เมื่อโลกเห็นสิ่งที่สื่อไทยมองข้าม Scam Scam Army เท่ากับ Global Threat Thailand Frontline Defender มีข่าวหนึ่งที่ไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้ความสนใจแต่ว่ากลับเป็นประเด็นใหญ่ในสายตาสื่อต่างชาติรวมถึง The Wall Street Journal นะคะขณะที่หลายสำนักในไทยเนี่ยเลือกโฟกัสเพียงถ้อยคำของประธานาธิบดีทรัมป์ข่าวนั้นก็คือศึกชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงมิติทางทหารแต่ว่ามันคือปฏิบัติการทำลายเครือข่าย Scam Army ระดับโลกรายงานข่าวเนี่ยระบุชัดนะคะบอกว่ากองทัพไทยได้ปฏิบัติการโจมตีอาคารคาสิโนและโรงแรมซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติที่หลอกลวงเหยื่อจำนวนมากรวมถึงพลเมืองสหรัฐจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมกองทัพไทยได้มีการทำลายเป้าหมายลักษณะนี้แล้วไม่น้อยกว่า หก แห่งแล้วก็ที่สำคัญในจำนวนนี้มีอย่างน้อย สอง อาคารหลักนะคะก็คือรีสอร์ทแล้วก็โรงแรมคาสิโนซึ่งถูกสหรัฐนั้นคว่ำบาตรทางการเงินและยึดทรัพย์เจ้าของไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งจากการพัวพันกับธุรกรรมสแกมเมอร์ที่หลอกลวงชาวอเมริกันมาอย่างยาวนานนี่จึงอธิบายได้ว่าเหตุใดนะคะหลายประเทศแม้จะเรียกร้องการหยุดยิงแต่ว่าไม่มีการดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรมต่อไทยรวมถึงท่าทีของสหรัฐที่ดูเหมือนปลามตามมารยาทในฐานะผู้สนับสนุนสันติภาพเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลและกองทัพไทยกำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่การขยายสงครามแต่ว่ามันคือการตัดรากอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็ช่วยปกป้องประชาชนทั่วโลกจากเครือข่ายโจรสแกมเมอร์นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันอธิปไตยของไทยแต่ว่ามันคือการยืนหยัดแนวหน้าแทนโลกทั้งใบในการรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่อย่างตรงไปตรงมาค่ะ คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะอยากให้ได้ดูคลิปนี้ค่ะพี่แอนมันเป็นคลิปซึ่งถูกเผยแพร่นะคะเป็นวัยรุ่นเขมรเนี่ยแหละที่อาศัยอยู่ที่ชลบุรีออกมาท้าทายคนไทยนะคะแล้วก็มีการปาระเบิดด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนค่ะ
เอ็ม เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ดรู้จักเป้าไอ้สัตว์มึงก็มาได้
เนี่ยคุณผู้ชมจากพฤติกรรมนี้นะคะทั้งปาระเบิดแล้วก็มีการท้าทายคนไทยให้ออกมารบกับเขาซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางตำรวจสืบสวนภูธรชลบุรีเนี่ยนะคะเขาก็มีการจับได้แล้วนะคะสำหรับวัยรุ่นกัมพูชาจับได้สี่เหลืออีกเจ็ดนะคะเราก็เลยนำตรงนี้มารายงานสถานการณ์ล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ